สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 5 โยคะเพื่อสมรรถภาพทางเพศนะคะ วันนี้ พวกเราก็จะมาสาธิตท่าต่างๆ ให้ดูซึ่งมีทั้งหมด 5 ท่า เชิญรับชมได้เลยค่ะ ท่าที่ 1 ท่ายืนด้วยไหล่ นอนราบกับพื้น หายใจเข้าลึกๆ งอเข่าชิด มือทั้งสองกดพื้นไว้ ยกสะโพกขึ้น โดยใช้มือทั้งสองดันเอาไว้ หายใจเข้าออกปกติค้างไว้ 1-5 นาที ท่าที่ 2 นะคะ ค่ะสำหรับท่าที่ 2 นะคะ ท่างู วิธีปฏิบัติ นอนคว่ำกับพื้น เท้าชิดกัน มือทั้งสองวางใต้ไหล่ ค่อยๆ ดันลำตัวขึ้น คอแหงนขึ้น ตามองท้องฟ้า เป็นเวลา 10 วินาที ท่าที่ 3 ท่าธนู วิธีปฏิบัตินะคะ ก็นอนเหมือนเดิม แต่ว่า มือทั้งสองจับข้อเท้า หายใจเข้า ค่อยๆยกตัวขึ้น แอ่นลำตัว แขน
90 90ตะกล้อง
จับข้อเท้าให้ตึงค้างไว้10ท่าที่ 4 ท่ายืดส่วนหลัง นั่งเหยียดเท้า มือวางข้างลำตัว หายใจเข้า ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้า จะประสานกับฝ่าเท้า ค้างไว้10 วินาที โอเคค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ ท่าตะกแตน นอนคว่ำเท้าชิด แขนวางแนบลำตัว หายใจเข้ายกเท้าซ้ายขึ้น เข่าเหยียดตึง ค้างไว้10 วินาที ค่อยๆหายใจออกและวางขาลงทำสลับข้างกันค่ะ 3 4ข้างขวานะคะ มา สอนให้ทำตาม ท่าที่หนึ่ง ท่ายืนด้วยไหล่ วิธีปฏิบัตินอนราบกับพื้น หายใจเข้าลึกๆงอเข่าชิดหน้าอก มือทั้งสองกดพื้นไว้ ยกสะโพกขึ้น โดยใช้มือทั้งสองดันเอาไว้หายใจเข้าออกค้างไว้ 1-5 นาที ท่าต่อไปนะคะท่าที่สองท่างูนอนคว่ำกับพื้นทีนี้เป็นการนอนคว่ำ เท้าชิดกัน มือทั้งสองวางใต้ไหล่ หายใจเข้าค่อยๆดันลำตัวขึ้น คอแหงนขึ้นตามองท้องฟ้าค้างไว้10 วินาที
นิ่งก่อนนะ โอเค
ท่าที่สามท่าตั๊กแตน วิธีปฏิบัตินอนคว่ำเท้าชิด แขนวางแนบลำตัว หายใจเข้า ยกขาซ้ายขึ้นเข่าเหยียดตึง ค้างไว้10 วินาที หายใจออกวางขาลงทำสลับข้างกัน ท่าที่สี่ท่าธนูนอนคว่ำมือทั้งสองจับข้อเท้า หายใจเข้าค่อยๆยกตัวขึ้น แอนลำตัว แขนทั้งสองจับข้อเท้าให้ตึงค้างไว้10 วินาที
โอเค ค้างเลยสวยค้างเลย โอเค
ท่าสุดท้ายท่ายืดส่วนหลังนั่งเหยียดเท้ามือวางข้างลำตัว หายใจเข้าออกยกมือขึ้นเหนือศีรษะ ค่อยๆหายใจออกโน้มตัวไปข้างหน้า มือประสานกันที่ฝ่าเท้าค้างไว้10 วินาทีค่ะ ค่ะสำหรับโยคะเพื่อสมรรถภาพทางเพศนะคะ ของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมและปฏิบัติตามค่ะขอบคุณค่ะ บางคนนั้นเขาให้ความร่วมมือไหมนะไปลากเขามาได้ไหม
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ตั้งตัวเลย
ขอบคุณค่ะ